ครับสวัสดีครับผมตั้มปฏิพัฒน์นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆเรื่อง หุ้นทุนสามัญซื้อคืนนะครับ หุ้นทุนสามัญซื้อคืนเนี่ยมันไม่เหมือนกับการจ่ายปันผล หรือการจ่ายปันผลเป็นหุ้นหรือการจ่ายปันผลเป็นเงินสด แต่มันคือการที่นำเงิน ที่เป็นกำไรที่เหลืออยู่นะครับ ไปซื้อหุ้นคืนมาเพื่อให้ตัว shareholder เนี่ยมันน้อยลง มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ตั้มจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังการซื้อหุ้นคืน อย่างบางบริษัทเนี่ยมันมีเงินส่วนเกินค่อนข้างเยอะ เอาเงินไปลงทุนในโครงการต่อกันแล้วก็ยังเหลืออยู่ เอาไปปันผลก็แล้วนะครับเป็นการปันผลระยะยาวก็แล้วมันก็ยังเหลืออยู่คราวนี้เขาก็เอาเงินสด ส่วนนี้นะครับมาทำการซื้อหุ้นคืนดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเขาปันผลเงินพวกนี้ออกไป การปันผลของปีนี้มันก็จะสวิงนะครับเกิดว่าปีหน้าไม่มีโครงการใหม่เข้ามาหรือว่าทำผลประกอบการได้ไม่เท่าเดิมเนี่ยเราจะปันผลได้น้อยลงมันก็จะไปตรงกับทฤษฎีที่ว่าถ้ามีการปันผลน้อยลงเนี่ย คนก็จะคิดว่า asymmetric information หรือเปล่าก็คือ ผู้บริหารเนี่ยได้บ่งบอกกับเราหรือเปล่าว่ากิจการเนี่ยมันจะดู drop ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปันผลมันก็เลยเป็นตัวกำหนดอย่างหนึ่งที่จะไปกำหนดราคาหุ้นในตลาด หรือว่ามูลค่าของกิจการมูลค่ากิจการก็ไปกำหนดราคาหุ้นของตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีส่วนสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปีนี้มันมีกำไรเยอะเนี่ย แล้วก็ปันผลก็ปันแล้วหรือว่าเก็บกักไว้ลงทุนต่อก็เก็บกักไว้ในโครงการของปีหน้าแล้วเนี่ยก็อาจจะมาทำการซื้อหุ้นคืนนะครับอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ตั้มจะมาแชร์กับเพื่อนๆเรื่องข้อดีข้อเสียของการซื้อหุ้นคืนก่อนที่เราจะมาซื้อหุ้นคืนกัน นะก็มาดูกันก่อนว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันมีกี่แบบกันนะครับแบบแรกเลยการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็จะซื้อหุ้นคืนในตลาดการซื้อหุ้นคืนในตลาด อันนี้จะเป็นวิธีง่าย เร็วแล้วก็ใช้กันทั่วโลกนะครับก็คือ ประกาศมาแล้วว่าเราจะซื้อหุ้นคืนตั้งแต่ period ไหนถึง period ไหนแล้วก็ บริษัทเนี่ยจะทำการทยอยซื้อหุ้นคืนตามวันที่กำหนดไว้แล้วก็ซื้อหุ้นคืนในกระดานเลยราคาก็เป็นราคาในกระดานเลย กับประเภทที่2นะครับการซื้อหุ้นคืนแบบ Tender Offer Tender Offer คือทำการตกลงซื้อขายกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหุ้นเนี้ยเราจะซื้อหุ้นในมูลค่าที่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นข้อเสียกับผู้ถือหุ้นเก่าๆหน่อยนะครับก็คือการตกลงการซื้อหุ้นคืนเนี่ย ก็จะตกลงกันส่วนมากจะ ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยก็จะตกลงซื้อกันในราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนในแบบที่3นะครับก็คือการซื้อหุ้นคืนที่ กรรมการคนเก่าเนี่ยไม่ค่อยลงรอยกัน ก็จะทำการซื้อหุ้นคืนแบบnegotiate offer ก็จะเป็นการซื้อหุ้นคืนการต่อรองครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ การซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็จะมีการซื้อหุ้นคืนอยู่ 3 แบบนะครับ แบบที่ ซื้อหุ้นคืนกันเยอะสุดก็จะเป็นแบบตลาดนะครับ จะเป็นแบบ market ตรงนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย การซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะมันอาจจะส่งผล หรือมันมีปัจจัยทำให้ผลักดันราคานี้ขึ้นไปได้ เพราะว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมีอยู่ 3 เหตุผลนี้ แล้วก็มีเหตุผล หลักๆ อื่นอีก อย่างเช่นว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยทำให้ส่วนของความ ส่วนของหุ้นเนี่ยครับ ส่วนของหุ้นทุนเนี่ยน้อยลง พอตัวแชร์มันน้อยลงปุ๊บกำไรอาจจะแค่เท่าเดิมนะครับพอเอา EPS เนี่ยเพื่อถึงว่าตัว shareholder เนี่ยมันน้อยลง earning เท่าเดิมพอตัวแชร์มันน้อยเนี่ยพอเวลามันมาหารแล้วเนี่ยมันก็จะได้กำไรสุทธิต่อหุ้น มันจะค่อนข้างเยอะกำไรสุทธิต่อหุ้น EPS นะครับโดยปกติถ้าเราไม่ได้ไปกู้เงินเลยเนี่ย EPS เท่ากับ DPS earning per share เนี่ยจะเท่ากับ dividend per share เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาทฤษฎีมาว่าถ้าเกิดเอากำไรทั้งหมดเนี่ยมาปันผลออกไปให้หมด มันก็จะทำให้ dividend มันเพิ่มสูงขึ้น การปันผลที่มากขึ้นนะครับ กระแสเงินสดรับที่มากขึ้น ถ้าเรา ใช้ทฤษฎีเดียวกับหุ้นบุริมสิทธิ์ก็ได้ PMT หาร I ก็จะทำให้ ราคาของหุ้นนะครับผลักดันขึ้นไป นะราคาของหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือ price เท่ากับ PMT ก็คือที่รับกระแสเงินสดมาตลอดมาหารด้วยต้นทุนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมือนกัน ถ้าเราใช้ P เท่ากับ D ส่วน K ลบ G คือ price เท่ากับ dividend หารด้วยต้นทุนของเงินทุนลบด้วย growth dividend ตัวนั้นนะครับ DPS ที่ตั้มบอกเมื่อกี้ EPS ถ้าเราไม่ได้ไปกู้เลย มันจะเท่ากับ DPS เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไอ้ DPS เนี่ยมันได้มา 100%ปุ๊บ มันเป็นตัวเศษไงครับ ก็คือถ้ามันเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะทำให้ price ของราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตั้มจะมาแชร์กับเพื่อนๆเรื่องข้อดีข้อเสียของใช้หุ้นทุนสามัญซื้อคืนว่า ข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะไปสอบCFA นะครับหรือว่า CISA ของ TSI ตลาดไทยนะครับ ครับกับข้อดีของหุ้นทุนสามัญซื้อคืนในข้อแรกนะครับ หุ้นทุนสามัญซื้อคืนในข้อแรกเนี่ยก็จะมีข้อดีทางด้านภาษีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมาลองนึกตามกันนะครับ ว่าเรื่องภาษีเนี่ยมันมีข้อดียังไง ถ้าเราปันผลเป็น dividend ก็คือปันผลเป็นเงินปันผลออกไปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผลก็ตาม หรือว่าจะเป็นเงินสดก็ตามเนี่ยเราจะต้องเสีย tax ให้กับรัฐเพื่อรัฐที่จะเอา รายได้ตรงนี้นะครับไปพัฒนาประเทศนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการซื้อหุ้นคืนขึ้นมา คือเอากำไรสะสมที่เก็บไว้เนี่ยครับ เอามาซื้อหุ้นคืนแทนที่เราจะปันผลออกไป เราก็จะได้เงิน ในส่วนต่างของ Capital Gain มันหมายความว่ายังไงก็คือ ถ้าเกิดมีการซื้อหุ้นคืนมาแล้วตามทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าพอมีการซื้อหุ้นคืนมาส่วนมากแล้วเนี่ยจะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ ก็คือในทฤษฎีเก่า P เท่ากับ D ส่วน K ลบ G DPS เท่ากับ EPS นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะผลักดันราคาขึ้นไปพอมันมีการผลักดันราคาขึ้นไปปุ๊บ มันทำให้ เราได้กำไรส่วนต่างก็คือ Capital Gain ของบริษัทละนะครับ แล้วถ้าเราเกิดอยากจะได้รายได้ตรงนี้ขึ้นมา เราก็ทำการ ขายหุ้นนะครับ เพื่อจะนำเงินตรงนั้นออกมาใช้ แต่เราไม่ต้องไปเสียภาษีเงินปันผล เพราะว่ากำไรส่วนต่างของประเทศไทยเนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษี เราเสียแค่ค่าธรรมเนียมการซื้อขายเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะง่ายหน่อย แล้วก็การขายในกระดานเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเก็บกัก คือ เราเก็บกักไว้ขายตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าเราอะโดนเป็น dividend นะครับ เพื่อนลองนึกดูนะครับ เราโดนเป็น dividend เนี่ยปันผลเนี่ยเขาจะมีวัน XD วันที่กำหนดการจ่ายปันผลออกมาอย่างชัดเจนว่าปีนึงเนี่ยเขาจะจ่ายวันไหนวันไหนที่เท่าไหร่ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่อยากจะได้กระแสเงินสดตรงนั้นเข้ามา แล้วเรายังไม่อยากจะเสียภาษีตอนนั้น เราก็ มันเป็นการ fix เลยว่าเราจะต้องโดนแน่ๆ แต่ถ้าเกิดเก็บไว้แล้วเราไปเอา capital gain เนี่ยวันไหนเราอยากได้ใช้เงินเราก็ไปขายหุ้นนะครับ มันก็จะได้ตรงอีกกำไรส่วนต่างตรงนั้น อันนี้ก็คือข้อเด่นข้อแรกของ การซื้อหุ้นคืน ข้อที่ 2 เลยเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยอีกข้อหนึ่งก็คือ อสมการของข้อมูลข่าวสารหรือว่า ในเรื่องของผู้บริหารที่เป็นมุมมองว่าตอนนี้มูลค่าหุ้นของเขาเนี่ยถูกกว่าความเป็นจริง มีอยู่หลายแบรนด์เหมือนกันอย่างเช่นตอนนี้จะเป็นแบรนด์แบงค์นะครับที่ทำการซื้อหุ้นคืนตอนที่เกิดวิกฤตโควิด อย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยทำการซื้อหุ้นคืนเพราะเขาคิดว่า valuation ของ กิจการเขาหรือแบงค์เขาเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าความเป็นจริง แทนที่ว่าจะเอาเงินก้อนนี้นะครับไปลงทุนใน โครงการใหม่ ซึ่ง อาจจะคิดและคำนวณสารตะแล้วว่าเฮ้ยมาลงทุนในแบงค์เดิมเนี่ยในโครงการเดิมเนี่ยนะครับได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าที่จะไปลงทุนกับโครงการใหม่และหรือว่าอาจจะผลตอบแทนเท่ากันแต่ความเสี่ยงที่ต่ำกว่า การซื้อหุ้นคืนเป็นการส่งสัญญาณ อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า เราไม่ได้รู้ข้อมูลคืออสมการของข้อมูลข่าวสารเนี่ย เรากับผู้บริหารเนี่ยเรารู้ข้อมูลไม่เท่ากัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาจะมีตัวเลขงบนะครับ ถ้าเราเรียน CPA เราก็จะรู้ว่าเขาจะมี ตัวเลขของต้นทุนต่างๆเนี่ยซึ่งยังไม่ได้ประกาศออกมาในตลาด เขาก็จะรู้ก่อนฝ่ายบัญชีเขาจะรู้ก่อนฝ่ายกฎหมายเขาก็รู้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลข่าวสารที่มันไม่เท่ากันตรงนี้มันไม่เป็นตรงตามทฤษฎีของเมอร์ตันมิลเลอร์ที่ว่าข้อมูลของข่าวสารของผู้บริหารกับเราเนี่ยได้เท่ากันทุกขณะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ได้ ให้ข้อมูลเรามาทุกขณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การซื้อหุ้นคืนของเขาอาจจะมีนัยยะว่าเขามองว่าตอนนี้ valuation ของกิจการของเขาเนี่ยมันต่ำกว่าความเป็นจริงแล้วเขาก็ทำการซื้อหุ้นคืน มันก็เหมาะกับการที่เราคอยเฝ้าดูว่า หุ้นตัวนี้แสดงว่าผู้บริหารเนี่ยมองแล้วว่าเฮ้ยถูกนะเราก็อาจจะเข้าไป ซื้อด้วยถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราคิดว่า under value เหมือนกันเราอาจจะเข้าไป take ด้วยก็ได้เป็นข้อดีในการส่งสัญญาณข้อนึงนะครับเป็นข้อที่2ข้อที่3เนี่ยตั้มแอบเฉลยไป ในข้อที่1นะครับก็คือการที่เลือกว่าเราอ่ะจะขายหรือไม่ขาย ถ้าเรารับเป็นเงินปันผลหรือเรารับเป็นหุ้นปันผลเนี่ยยังไงซะนะครับวันที่ปิดสมุดบัญชีแล้วมีการกำหนดวันมาว่าจะจ่ายตังค์กันวันไหนมันก็ต้องจ่ายแล้วภาษีก็ต้องหักนะครับแต่ถ้าเราซื้อหุ้นคืนไว้แล้วเก็บไว้ตอนนี้เรายังไม่ได้รีบใช้เงินเราก็ยังไม่ขายนะครับแต่ถ้าวันไหนที่เราจะใช้เงินแล้วเราก็ค่อยขายแล้วเอากำไรส่วนต่างตรงนั้นนะเพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยราคาหุ้นน่ะมันจะขึ้น EPS แล้วก็ DPS อยู่แล้วนะครับข้อที่4นะครับเป็นการปรับโครงสร้างอย่างหนึ่ง นะครับอย่างเช่นว่าหุ้นสามัญของบริษัทเนี่ยมันมีจำนวนเยอะเกินไป แล้วมันก็บริหารยากอย่างเช่นมีอยู่ 5,000 ล้านหุ้นหมื่นล้านหุ้นเงี้ยมันก็จะบริหารยากการซื้อหุ้นคืนเป็นการปรับสัดส่วนได้รวดเร็วมากเลยก็คืออาจจะไปออกเงินกู้สักอันนึงนะครับเป็นการปรับโครงสร้างหนี้คืออาจจะไปออกเงินกู้สักก้อนนึงแล้วก็เอาเงินกู้ตัวนี้นะครับมาซื้อหุ้นสามัญของตัวเองคืนกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนของการ โครงสร้างของเงินทุนหรือ capital structure เนี่ยหนี้มันจะเพิ่มนะครับแล้วทุนก็จะลดลงนะครับ มันทำให้การปรับโครงสร้างเนี้ยมันก็จะเป็นการปรับโครงสร้างได้รวดเร็วเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปตั้มตอน capital structure เนี่ยเราจะต้องกำหนดโครงสร้างของเงินทุนในระยะยาวมาก่อนในการประกอบกิจการเนี่ยนะครับพอประกอบกิจการไปอาจจะ เปลี่ยน จากโครงสร้างของเงินทุนปัจจุบันเนี่ยไม่ตรงกับระยะยาวแต่ถ้าเราอยากจะแบบปรับให้เท่ากับระยะยาวเหมือนเดิมเนี่ยเราก็อาจจะใช้ พวกหุ้นทุนซื้อคืนพวกนี้ครับมันก็จะปรับง่ายและต้นทุนมันก็จะต่ำประการที่5นะครับประการนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือ ถ้าเกิดว่าปีนี้บริษัทมีกำไรมากกว่าปกติหรือผิดปกติก็คือ abnormal นะครับพอมันได้กำไรมากกว่าปกติเนื่องจากโครงการใหม่ที่เราเอาไปลงทุนกันเนี่ย มันจ่ายผลตอบแทนที่ค่อนข้างเยอะหรือว่าอาจจะเกิดเศรษฐกิจตอนนี้ดีมากเลยดีเกินค่าเอาไลท์ขึ้นไปเลยนะครับมันก็ทำให้ เราจะต้อง ปันผลเยอะนะครับการปันผลเยอะบอกดีไหมมันก็ดีหรอกนะครับแต่สมมุติว่าเราได้กำไรมาเกินค่าปกติมาก้อนหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องเก็บกักไว้ลงทุนในโครงการใหม่ในปีหน้านะครับก็คือเก็บไว้สมมติว่า 5,000 ล้านอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ DPS เราก็ จ่ายปันผลไปแล้วนะครับแต่เงินมันเหลือไงส่วนมากเนี่ยพอเวลาเก็บกักเสร็จไอ้ที่เหลือก็จะจ่ายปันผลนะครับพอมันจ่ายปันผลไปมากเนี่ยมันสวิงคือปีที่แล้วอาจจะจ่ายปันผลแค่2บาทต่อหุ้นปีนี้มาเลย5บาทต่อหุ้นเงี้ยมันสวิงมากนะครับโอเคราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปก็จริงแต่ถ้าอีกปีนึง ปีหน้าเนี่ยจ่ายปันผลเป็นเท่าเดิมก็คือ2บาทต่อหุ้นราคาหุ้นก็จะตกลงมา พวกที่ในทฤษฎีที่ว่า ต้องการใช้เงินในระยะยาวซึ่งเป็นกระแสเงินสดอย่างเช่นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่สูงอายุแล้วเนี่ยจะต้องการเงินปันผลที่สม่ำเสมอมันทำให้กิจการเนี้ย ปันผลไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นการปันผลที่ไม่สม่ำเสมอ กลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้ลงทุนดีกว่ากลุ่มผู้ลงทุนตรงนี้เขาก็จะ ไม่นิยมหุ้นพวกนี้เขาก็จะขายหุ้นพวกนี้ออกเพื่อจะไปซื้อหุ้นปันผลที่มีความสม่ำเสมอที่เขาจะกินค่า PMT ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นข้อเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อดีของมันเนี่ยการใช้หุ้นทุนซื้อคืนเนี่ยมันจะเป็นข้อดีละกักแล้วปันผลแล้วเหลือเท่าไหร่ซื้อหุ้นคืน ไม่ต้องไปปันผลให้มันเยอะมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเงินปันผลมันสวิงมันก็จะสวิงต่อราคาในกระดานด้วยนะครับ ต้นทุนของเงินทุนมันก็จะเยอะขึ้น ประการที่7นะครับประการที่7ละประการที่7ก็จะเป็นเรื่องของ stock option นะครับคือโดยปกติเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขาก็จะตกลงกับฝ่ายผู้ถือหุ้นอยู่แล้วนะครับฝ่ายบริหารกับผู้ถือหุ้นเนี่ยกับฝ่ายเอเจนซี่เนี่ยก็ จะทำการว่าถ้าเขาก็จะต่อรองว่าถ้าเขาประเมิน ทำหุ้นเนี่ยครับ คือหุ้นจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่กิจการมันได้ผลกำไรเท่าไหร่กิจการจะได้ผลกำไรเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ผู้บริหารเนี่ยทัศนคติการบริหารงานเนี่ยเขาเก่งแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารงานถ้าเขาเก่งจริงแล้วเขาพาหุ้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปนะครับ ให้ถึงเป้าหมายที่เขา ต่อรองกันไว้อะ ได้จริงๆเนี่ยนะครับส่วนมากเขาก็จะขอ stock option ก็คือขอ option อย่างเช่นว่าถ้าทำราคาหุ้นเนี่ยขึ้นได้ถึง50 บาทนะตอนนี้อยู่ที่40 บาททำได้ถึง50 บาทนะจะขอซื้อหุ้นในราคาได้ในราคา10 บาทในจำนวน 500,000 หุ้นอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงานให้กับผู้บริหาร ที่จะนำพาหุ้นนี้ขึ้นไปส่วนมากแล้วเนี่ยในอเมริกาก็จะชอบใช้กันบ่อยเพราะว่า ตรงนี้จะลดความขัดแย้ง ได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่านโยบายการบัญชีเนี่ยระบบการบัญชีจะต้องดีนะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำอุบายการบัญชีได้ อย่างเช่นว่าจะดึงกำไรในอนาคตมาใส่ในปัจจุบันหรือว่า ตัดต้นทุนออกไปในต้นรายจ่ายออกไปในอนาคตอะไรเงี้ยเพื่อให้ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นนะครับแต่พอมาพูดถึงหุ้นทุนสามัญซื้อคืนกันก่อนพอเราได้ stock option แล้วคิดไว้แล้วนะครับแล้วเราจะเอาหุ้นตรงไหนจ่ายเขาเมื่อเขาถึงตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่าการออกหุ้นใหม่มันทำให้หุ้นจำนวนหุ้นมันเยอะขึ้นซึ่งมันอาจจะไปปรับ capital structure ของเดิมไง เราไม่อยากให้มีการปรับ capital structure ของเดิมนะครับหรือว่าใน Architect Finance เนี่ยสถาปัตยกรรมมันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงี้ไหมว่า ถ้าเขาทำได้เราก็จะไปซื้อหุ้นคืนในกระดานให้กับเขา นะครับ เพราะยังไงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาใช้ option ตัวนี้แน่นอนผู้บริหารเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมมติว่าทำราคาขึ้นไปที่50 บาท เขาซื้อหุ้นได้มี option ซื้อหุ้นได้ 500,000 หุ้นในราคา10 บาทเขาซื้อ 10 บาทไปขายในกระดาน 50 บาทเขาทำแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้อยู่แล้วใน option ตรงนี้ ก็ตรงนี้ครับจะเป็น 7 ข้อดีของการซื้อหุ้นสามัญซื้อคืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างว่าหุ้นสามัญซื้อคืนเนี่ยมันมีข้อเสียยังไงข้อแรกเนี่ยมันอาจจะไม่เชิงเสียนะครับหรืออาจจะเป็นข้อเสียคือบางคนเนี่ยชอบปันผลนะครับไม่อยากจะคิดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้หุ้นทุนสามัญซื้อคืนเนี่ยมันไม่เป็นตรงไปตามทฤษฎีคือโดยปกติเนี่ยถ้าเรามีการซื้อคืนมาหุ้นก็จะวิ่งเท่ากับราคาหุ้นปันผลออกไปใช่ไหมครับแต่บางกิจการผมเห็นบ่อยๆเลยคือทำหุ้นสามัญซื้อคืนแต่ราคามันไม่วิ่งกลับลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนต้องกินต้องใช้จะต้องใช้เงินปันผลในการใช้จ่ายประจำวันเขาก็อยากจะได้เงินปันผลเนี่ยที่มากกว่านะครับมันก็เลยทำให้เขาคำนวณได้ง่ายกว่านะครับ ประการที่2เลยเนี่ยเราไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงใน7หัวข้อว่า ซื้อหุ้นสามัญซื้อคืนไปทำไมนะครับผู้บริหารเนี่ยซื้อทำไมทำไมต้องซื้อหุ้นคืนแล้วซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันเกิดยังไงนะมันก็เกิด ข้อเสียของมันว่า เอ๊ะทำไมต้องซื้อคืนด้วยนะซื้อคืนเอาไปทำไมเอาไปทำ stock option ไหมหรือจะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คนก็อาจจะมองในความคิดเห็นในทัศนคติที่แตกต่างกันใน ผู้ลงทุนข้อที่3เนี่ยจะเป็นบ่อยๆเลยก็คือหุ้นทุนสามัญซื้อคืนโดยปกติเนี่ยจะซื้อคืนสูงกว่าความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นข้อเสียกับผู้ถือหุ้นเดิมที่เขายังต้องถือหุ้นอยู่ที่เขาแบบว่าจะต้องแชร์ตรงเนี้ยกำไรตรงเนี้ยแทนที่ dividend ตรงเนี้ยเขาจะได้ราคาอย่างเงี้ยเขาจะต้องเอาไปซื้อหุ้นคืนที่ถ้าราคามันเท่ากับราคาตลาดมันก็โอเคใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันซื้อหุ้นสามัญคืนเนี่ยในราคาที่สูงกว่า ในกระดานเนี่ย ปันผลแล้วมาเสียภาษีเงินปันผลเนี่ยอาจจะคุ้มกว่าไหมนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปลุ้นด้วยว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นตาม capital gain นะหรือเปล่านะครับนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของหุ้นสามัญซื้อคืนที่ตั้มจะมาแชร์ให้ฟังในวันนี้นะครับ ไงก็ขอให้เพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ตามด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆใครอยากคอมเมนต์แล้วก็ ผมจะมีแนวทดสอบนะครับเดี๋ยวพอทำคลิปหุ้นทุนสามัญซื้อคืนเนี่ยคลิปเงินปันผลคลิปรวมๆเนี่ยนะครับอาจจะทำหลายหลายสิบคลิปหน่อยในเรื่องของหุ้นทุนสามัญซื้อคืนเนี่ยก็เดี๋ยวจะมี mock นะครับเป็นแบบทดสอบนะครับก็พอดีว่าในที่เว็บไซต์ที่ประเทศจีนเนี่ยก็ คนจีนเนี่ยส่วนมากจะชอบสอบ CFA กันเนาะก็ ทำให้เขามีสังคมแบ่งปันตรงนี้ครับแล้วเราก็ใช้ข้อสอบตรงนี้เอามาซ้อมนะครับในการทำการที่เราจะเอาไปสอบได้นะครับ